สวัสดีครับผมอาจารย์ใหญ่นะ วันนี้จะมาสอนนักเรียนช่าง ไก่ ลพบุรีนะ ฝึกหัดตัดผมนะครับทรงนักเรียนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ลองฟันเบอร์
วิธี ตัดผมทรงนักเรียน นะ เราต้องดูขวัญก่อนว่าขวัญอยู่ไหนขวัญอยู่นี่ใช่ไหม เราจะมีการกำหนดความขาว นะครับตามจุดขวัญประมาณสัก2 นิ้ว นะ ขวัญอยู่นี่ ความขาวอยู่นี่นะ เอาปัตเตอร์เลียนมาเปิดเครื่อง
เบอร์
ไม่เอาลองฟันออก เปิดเครื่องเลย แล้วก็ mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อนนะตรงนี้เราก็หมดความขาวอยู่เนี้ย ใต้จุดขวัญ2 นิ้วนะ แล้วเราก็มานะ ไถ ตั้งแต่นี้ตั้งแต่จุดขมับเนี่ย ไถสไลด์ขึ้นไปเลยนะเนี่ยสไลด์ขึ้นไปเพื่อไปหาจุดที่เรา mark ไว้อะ จำได้ไหมเนี่ย เอาเราทำนี้เริ่มใหม่ มาเริ่มใหม่เหมือนเดิม ทำไป ขึ้นไปเนี่ย ไถสไลด์ขึ้นไปเลย ไปหาจุดที่เรา mark ไว้อะ สไลด์ขึ้นไป เอาใหม่ นะ แล้วก็ตัดไปถึงไหน
ทางนี้ก็ตรงนี้ใช่ไหม
มาใช่ แล้วก็ไถไปถึงไหน ไปถึงขมับด้านไหน
ขมับ
ด้านไหน
ด้านซ้าย
เก็บแม่เอาไถไปไถไป ไถไป มาสไลด์ใหม่เอาทำเอง จะสูงนะจะสูงนะต่ำๆนะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเดินเคลื่อนมา เคลื่อนหวีมาเลยเคลื่อนไปมีดมาเลยเคลื่อนมาเลยเคลื่อนมา รูดรูดรูดเคลื่อนมาเลยเนี่ย นะ ไปนี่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 อย่าข้างล่าง ทำไม เนี่ยไปค่อยๆไป เนี่ย โอเคไหม เสร็จแล้วเนี่ย
นี่ออกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องทีหลัง เอา พอ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวใช้รองฟันเบอร์2มา ไถ ตรงๆเลย มาไถตรงๆเลย ไถไปเลย ไถไป ไถไปเลย เบอร์2นี่ โอเคมาไถใหม่ หนึ่งสองสามนับไป
หนึ่งสองสาม
นับไป
อีกไหม
นับไป
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม้กันหนึ่งสองสามสี่ห้าก็นับไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแถวอ่ะหนึ่ง
หนึ่ง สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
11 12ก็นับไปดิ
เอ็ดสิบสองสาม สี่ห้าสิบหก
กลับมาอีกรอบหนึ่ง กลับมาอีกรอบหนึ่งนับหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
โอ้ยทำไมไม่สองนาทีล่ะ
สอง <laughs> มันก็มาเข่าสอง
เดินมาเดินก้าวขามา
หนึ่งสองสามสี่
มันขาดช่วงมันจะสี่แล้วก็หายไปเฉยๆอ่ะ
<laughs>
ก็นับไปเรื่อยๆนับเลขมา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสี่สิบห้า
นับใหม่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 เริ่มใหม่
เริ่มจากนี้ใหม่ไหม นี่พอยัง
ไม่พอให้นับใหม่ นับจนกว่ามันจะต่อเนื่องกันนะ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ เอ็ดสิบสอง
ที่ซื้อหวยเนี่ยอย่างคล่องเลย ไม่เห็นต้องบอกเลย
สามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เสร็จแล้วยังไปเอาแปรงมาดิ ไปเอาแปรงมา เอาปัดเดี๋ยวออก ทีนี้ ปัดออกให้หมดเลยปัดออก ปัดออก เอา พอเอาจับปัตเตอร์เลียนวิธีสองจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ เอาจับ เอาไถกลางหัวไถไปเลยเนี่ยตั้งแต่กลางหัวตั้งแต่นี้เนี่ยตั้งแต่กลางใบหูเนี่ย นะจับไถ ไถ เอาทำเอง ทำเอง ยืนอยู่นี่แหละยืนอยู่นี่แหละยืนอยู่นี่แหละ เอาใหม่เอาใหม่ ไถกลับมาไถกลับมา นับแถวที่หนึ่งนับดังๆ
แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามแถวที่สี่แถวที่ห้า แถวที่หก
เอานับไปเอามือซ้ายแตะหัวหน่อยดิ เอามือซ้ายแตะหัวลูกค้าไว้หน่อยนึง ไถใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ทีนี้ไถ เมื่อกี้ไถแนวนอนใช่ไหม
อ่ะ
นี่ไถแนวขวางไถแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งอยู่นี่หนึ่งนับ หนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่ จะไปไหนแล้วหนึ่งอยู่นี่
หนึ่ง
ไถยาวๆไถยาวๆไปไหนยาวๆหนึ่ง่
หนึ ง
ไป
สอง สาม
ไม่
สี่
เดี๋ยวมันมีทั้งหมดอยู่เนี่ยสองแถวเนี่ยสองแถวเนี่ย แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเนี่ยหนึ่งอยู่นี่ ไถใหม่ แถวที่หนึ่ง
หนึ่ง สอง
หนึ่ง แถวที่สอง
สอง
แค่นี้เอาใหม่หนึ่งใหม่
หนึ่ง
ไถช้าๆ
หนึ่ง สอง
เอาใหม่ หนึ่งใหม่หนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่
หนึ่ง
หนึ่งอยู่นี่
หนึ่ง สอง เที่ยงแล้วเสมอแล้วตรงนี้
มายืนฝั่งนี้ถ่ายอย่างเงี้ย ถ่ายที่หนึ่งหนึ่งเนี้ย ครับนะหนึ่ง สองสาม ทำดู นับ
หนึ่ง
เดี๋ยว หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
หนึ่ง
ห้า
ห้าหก
หกเอาใหม่นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาใหม่นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
เก้าเอาใหม่นับ
เก้า
ไถแล้วก็สะบัดปลายอยู่ด้วย
หนึ่ง
สะบัดปลายออกด้วยเอาไถ มันไม่ได้ยินเลยเอาไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไหมนี่ก็ นับ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอ เอารองฟันออก เอาออกไปเลย เอาออกไป สวมลงฟันเบอร์ 0.5 มา สไลด์มันนวลนิด สไลด์มันนวล นวลไหมตรงนี้นวลไหม
นวลจ้ะนวล
นี่ดำใช่ไหม
จ้ะ
ทำไปรอบหัวเลย ไปรอบหัวเลย ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก เอาขึ้นไปอีกมันยังต่ำอยู่ขึ้นไปเลยนิ้วนึงอ่ะ เออ ดี ทำไมยังดำอยู่ นวลยัง นวลยังเนี่ย นวลยัง ไปรอบหัว เดินไป อย่าสูงอย่าสูงอย่าสูงเดี๋ยวเดี๋ยว ต่ำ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 จะสูง มันสูงแล้วเนี่ยมันต่ำต่ำไหม พอ พอไปเอาเบอร์หนึ่งมา มาเบอร์หนึ่ง เปิดเครื่อง ตั้งตรงนี้แหละถ่าย สลบ เชื่อมไปพอ สไลด์มาสไลด์มาตัวนี้ตัวนี้ สไลด์ไปเชื่อม เชื่อมกับเบอร์สอง นี่ ไล่ไป เอาแปรงมาปัดด้วย ตัดออก เอาละปัดลงอย่างเดียว จะตัดส่วนขึ้นไปปัดไป นี่ เอาพอแล้ว ตรงนี้มันดำ พอ ลองฟันออกไข่ทิ้งข้างล่าง ไถทิ้งเอาแปรงมาด้วยแปรงมาด้วย เราแปรงมากวาดด้วย ไถทิ้งอ่ะ ไถไปเนี่ยไถไป แปรงปัดออกด้วย ปัดออก ไม่ใช่ไปเพิ่มหรอกปัดออก เอาไปไถไป ไถย้ำๆซ้ำๆหลายๆรอบหน่อยย้ำๆซ้ำๆหลายๆรอบหน่อย ไถไปเนี่ยโทษครับ
เอ้ยนั่นนั่นนั่นช่วยกันไง
หลายๆรอบหน่อยค่อยๆหลายๆรอบหน่อย ค่อย
โทษนะลูกค้า
ๆเอาไปค่อยๆหลายๆรอบหน่อย ไปรอบแรกมันอาจจะไม่หมด เอาปัดเสร็จผมออก ถ่ายยาวๆถ่ายยาวๆ เออเนี่ยปัดออกปัดออก เอาถ่ายออกให้หมด ตรงไหนไม่หมดก็ถ่ายย้ำๆ เออตรงนี้ดำๆตรงนี้ดำๆถ่ายปัดออก มาแล้ว ถ่ายสะอาด ถ่ายย้ำๆ ย้ำๆเนี่ยย้ำๆเนี่ย ปัดกวาดออก กวาดกวาด ถ่ายไปเนี่ยย้ำๆเนี่ย ถ่ายไปเลย นั่นแหละ ซ้ำๆ
เชิญค่ะลูกค้านั่งก่อนนะนั่งก่อนแป๊บนึงนะ
เอาหวีมาหวีมา จับหวี มา จับเอานิ้วก้อยงอลงมา รีโพวิตันดีอ่ะรีโพวิตันดีรู้จักไหม
สองนิ้ว
ปล่อยนี่รีโพวิตันดีเนี่ย
สองนิ้ว
เออจับเนี่ยโอเคไหม
จ้ะ
จับหวีขึ้นมา เปิดเครื่อง พลิกเลยเอาเราจะ ปาดข้างบนออกนิดนึงเนี่ย ส่วนนักเรียน เราต้องใช้หวีเก็บรายละเอียดนะ เอามาตรงนี้ พอแล้วไปทางนู้น เราใช้ guideline แถวที่3เนี่ยเป็นเกณฑ์เนี่ย เราจะตัดแถวที่4ลอยๆกว่าดอก ลอยๆอ่ะ แล้วก็ปาดนิดเดียว ปาดนิดเดียว ปาดพอปล่อย พอหยุดก่อน มาดูผมจะเก็บรายละเอียด
เท่ากันไหม เท่ากันไหม
พอพอพอ ปิดเครื่องหยุดพอแล้ว มาดูผมตัดอ่ะ มาดูตรงนี้สิครับมาดูนี้ ผมตัดด้านขวาก็มาดูขวา ตัดขวาไปดูซ้ายมองไม่เห็น ข้างหน้าก็ตัดกันนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว พอส่งแขกกลับบ้าน ตัดเสร็จผมออกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ